นี่ก็ พามาเบิ่งอีกอย่างหนึงครับ หนังกี้ครับ สดๆร้อนๆเลยครับ นี่พ่อค้าแล้ว ทุบเอง เออหนังควายและหนังงัวหรือหนังควาย
หนังควายครับผมหนังควายมันจะหนาดี
อื
แซ่บ
ม หนากว่าหนังงัว
ครับหนังวัวมันบางแหม
บ่
ทุบบ่เดียวกับไหม้ไปแล้วเผาบ่นั่นกับไหม้แต่ว่าหนังหนาดี
โอ
อยู่นี่
้ มัดละจักบาท
ขายพวงละร้อยครับ
บ่
พวงหนึ่งก็ประมาณสิบเจ็ดสิบข้อ เอาซีมเบิ่งนะ
นี่
ซีมเบิ่งเนี่ย
อืด
นี่นะเขามองค่าเคียงเลยเนี่ยค่าโค้ง
ขาเคียงนี่ครับขาเคียงขาโค้ง
นี่เราทุบฮ้อนๆเอาซีมเบิ่งเลยซีมเบิ่งเลย ซิมได้
ลองเบิ่งครับเบิ่งนี่ครับ
ลองเบิ่งแซ่บนัวดี
หนังควายกี่ ร้อนร้อน
ชิมเลยพ่อค้าคิดเองดอกอันเนี่ย ครับ
อืม
นุ่ม
ขอทา
บ่เหนียวนุ่มแล้วก็แซ่บ แกงขี้เหล็กก็ได้
เนาะ
แกงอีสานกับแกงขี้เหล็กเนี่ย
ผมเอามัดหนึ่ง
ครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็บ่นี่ห้วย คนใดอันขึ้นมาทิพย์กลางโต๊ะกลางเต็นท์นี่ห้วยเทื่อละสามพวงสี่พวงหมดเด้
อืม
ให้เอาไปเผาแล้วก็ซุบแก้มเรากันอยู่เทิงพุ่นแล้วทับเบิกเขาข้อ
อืม ครับครับสุดยอด
ที่มันก็นัวดี
มักเอง
นี่ครับบ่หยาบทุบเป็นท่อนกินกับข้าวเหนียวนี่โอ้ย แจ่วเลยกับแจ่วปลาร้าเล็กน้อย แซ่บ
นี่ครับ แวะมาซื้อ แวะมาซิม <laughs> แวะมาอุดหนุน